สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้เป็นช่วงอะไรจะมาจะไปประจำวันที่เท่าไหร่ละ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เออประจำวันที่ ยี่สิบหก แล้วนะ เออ ยี่สิบหก กรกฎาคมจะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับผมยัง ไม่ได้ไปฟาร์มเพชรมาเพิ่มมากดเลนหน้าเพิ่มเลยเออแล้วเดี๋ยวเรื่อง ที เอ็ม อาร์ เดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนนะไม่ได้ลืมนะเออแต่ขอติดไว้ก่อนแป๊บนึงใจใจเย็นๆนะใช้ ที เอ็ม อาร์ เก่าเหมือนกัน <laughs> ผมยังไม่ได้ดูเลยพอดีเสาร์อาทิตย์นี้ที่ผ่านมานี่แบบ ยุ่งมาก โอเคเรามาดูกันว่ามีอะไรจะมาจะไปบ้าง ก็คงเป็นฟาริสใช่ไหม เออ เอาล่ะเดี๋ยวเรามารีวิวฟาริสกันด้วยนี่ดูดิมันช้าจังไง อ่าแล้วก็จะมี นี่เฮ้ย เร่งเร่งจริงนะ มีมิโนทอร์มาด้วยแล้วก็มีซินด้ามาด้วยอ่า มิโนทอร์นี่เป็นการ์ดเอ่อ Attack Up Missile Rate Up Crit Damage Up นะครับของ Red Mage นะครับ Dagger Sub นะครับอ่าใครเล่น Red Mage นี่อันนี้ต้องเอานะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูมิโนทอร์กันนิดนึง สำหรับมิโนทอร์ก็เอ่อ มิโนทอร์ มิโนทอร์ อ่าธาตุแสงด้วย เดี๋ยวดูก่อน skill ที่ Light Damage Slash Damage อีกแล้วเหรอ <laughs> ถ้าแสงเราจะมี Slash Damage กับ <laughs> กับ Dark Killer ไปทำไมเยอะๆนะ <laughs> เออเออเออโอเค อ่านะครับก็ โอเคอันนี้ Light Unit ได้ Light Attack Up นะครับแล้วก็ Unit Attack Rate Up นะครับแล้วตรงนี้อ่ะโอเคก็เป็นการ์ดของ Red Mage ที่โอเคนะ stat เป็น stat เป็น Magic ป่ะ Attack ด้วยเออเอา อะไรของเขาวะเนี่ย <laughs> อ่ะอ่ะโอเคใครอยากได้ก็เอานะตัวนี้แต่ว่าไม่ limited นะครับไม่ต้องซีเรียสมากเนาะในความคิดผมนะครับ อ่าส่วนฟาริสกับอิลิด้าก็อ่าไม่ใช่อิลิด้าซิลด้าก็อ่าเป็น limited นะครับอันนี้ อ่าสำหรับฟาริสเป็นธาตุน้ำนะครับอ่า ธาตุน้ำที่ผมอ่อนแอ <laughs> ก็จะมีนี่นะครับอ่ามีซิลด้าด้วย เจ้ามังกรของฟาริสนั่นเอง อืมอันนี้ซอเลสเมดเหมือนกันการเลสเมดอีกแล้วนินจาเบคาตานะ มี Critical Hit Spirit Up Slash Rate Piercing Rate Up อืม ประเด็นคือมี skill ด้วยง่านี่แหละ Accuracy นะครับ อันนี้บวก Accuracy ด้วยนะ เออแล้วก็มี Attack Up ด้วยสำหรับฟาริสนะครับ อืม Deal Wind Damage L อ้าว Lower เอ่อ Lower Area Attack Rate สาม turn นะครับ แล้วก็ทำให้เกิด Map Map Effect ด้วย อ่า ที่เพิ่ม Attack Magic สำหรับ Wind Unit เอ้า แต่ฟาริสมันเป็นธาตุน้ำนี่ เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรือเออลองดูครับ อันนี้เป็นเวทนะ วงใหญ่มากนะครับ ก็ อ่าสำหรับทีมลมมั้ง <laughs> งงงง เออเอองงงงเออเออเอออ่าโอเค collaboration part สองครับ อย่าลืมว่า Final ห้าจะมี จะมีระยะเวลาสั้นลงหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อ่าไอ้ที่มันเรื่อง shard ที่ไม่มีขายก็เอากลับมาแล้วเนาะเออโอเค ไม่น่ามีอะไร อ่า unit ที่ทำ talent up ได้ก็จะมีนี่ครับเรเยสอันนี้อะไรลาเฟล แล้วก็ฟาริสนะครับ อืม อันนี้ อันนี้บอกเรื่องการ์ดไม่มีอะไรเนาะ โอเค ที่เหลือก็เดิมๆ อะไรจะไปบ้างดีกว่า อ่า อันนี้มั้ง ยังไม่ได้เล่นเลยสงสัยต้องรีบแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ต้องมานั่งเล่นถ้าไม่ลืม ซึ่งผมขี้เกียจมาก นี่ ตัวนี้นะครับ อ่า ผมยังไม่เล่นเลย ผมพูดจริง นี่ เห็นปะ <laughs> แล้วก็ อ่า นี้ด้วยนะ ไอสัตว์เลด้วยนะ เออ ไอสัตว์เลด้วยนะ เออ ใครยังไม่ได้เล่นให้รีบไปเล่นนะครับ เอ๊ะ มีอันนี้ด้วยนี่หว่า อ้าว ทำไมยังไม่ได้เล่นนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเล่น <laughs> ได้อะไรอ่ะ มันมาใหม่มั้ง ผมยังไม่ได้ดู เออ อ่ะ เดี๋ยวผมมานั่งเล่นให้หมดเลยคืนนี้ <laughs> ไอ้สัตว์เลผมว่าผมจะเทแล้ว ผมได้เลเวลร้อยสิบห้า ผมไม่ไหว ผมทำไม่ไหว ผมโดนเลนหน้าเล่นงาน ผมไม่รู้จะทำไงดี ผมก็ไม่อยากเติมตังค์แล้วด้วย ผมรู้สึกว่า ผมไม่อยากเติมตังค์แล้วอะ เออ เกมนี้นะ ผมรู้สึกว่ายังไงก็ไม่รู้ อ่ะ ถ้าใครจะเติมก็ผมไม่ได้ว่าห้ามนะ แต่ผมรู้สึก ผมจะเติมให้น้อยลงนะครับ อืม ประมาณนั้นครับ โอเค แล้วผมมี ผมมีนี่อยู่เท่าไหร่ พันเก้า ผมกดได้อีกสอง ผมขาดอีก รู้สึกว่าจะขาด รู้สึกว่าจะขาดอีก สามทีมั้ง ไหนว่า ไหนดูก่อน ไหนดูดิ รับก่อนอันนี้ เออ ผมแบบได้เพชร นี่เนี่ย นี่ห้าร้อย ผมเล่นแค่ top ห้าพันนะครับ ผมไม่ได้ ซีเรียสมาก โอเค ก็จะกดได้อีกสองที เดี๋ยวไปดู Mock Shop ก่อน อ่า ที่จะไปก็มีเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเราไปดู เออ ว่าอะไรจะไปใน Mock Shop บ้าง นี่ผมขาดอีก สามที <laughs> อันนี้นะ ยังอยู่นะ อันนี้ก็ยังอยู่นะ อันนี้ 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 อ่า ใครยังไม่ได้แลกอะไรแลก เออ ผมไม่ เดี๋ยวผมค่อยมาแลกแล้วกัน อันนี้แลกหมดแล้ว อ่ะ พวกนี้ไม่มีอะไร อ่า โอเค ประมาณนี้ จูไลล็อกอินก็ยังอยู่ไปอีกพักหนึ่ง โอเค แปลว่าผมต้องกดเลน่าอีกสามที ผมจะเศร้าหรือเปล่า เอาละ ผมกดได้สองที ผมกดเลย <laughs> นี่อุตส่าห์เอาเพลง บาดาเซียนเอนิกที่เป็นเลน เลนหน้าทีมมานะ เออ <laughs> อย่าแกล้งผมเลย เออ แล้วผมก็เลยไม่รู้ต้องทำไงกับชีวิตเลยเนี่ยตอนนี้ อ้าว ไม่ได้ด้วย เอาแล้ว เดี๋ยวนะ ผมเหลือเพศเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวดูกัน ผมจะแย่แล้ว รอบนี้ ผมเหลือเพศสามพัน ในเมื่อไม่รู้จะเอาเพศไปใช้ทำอะไร หรือเอาเพศไปซื้ออันนี้ดี เอ๊ะ <laughs> เศร้าจังเลยครับ ผมเป็นคนเศร้า <laughs> ทำไงดีชีวิต เดี๋ยวนะ ขอนึกก่อน ตอนนี้มี <laughs> เพชรหมด เออ สมมุติว่าถ้าเกิด จั่วนั้น จั่วนี้ จั่วอีก เออ มันจะกินขาดไปนิดหน่อย โอเค เอาเป็นว่าผมจั่วอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ผมจั่วนี้อันหนึ่ง ฮึบ นี่ เอ้ย ได้แล้ว เชื่อเปล่า ว่าได้แล้ว นี่แหละ <laughs> เชื่อไหมว่าอันเนี้ยใช่แล้ว ผมว่าไม่ผิดแหละ ผมว่าไม่พลาดแหละ นี่ คอยดู ไม่พลาด ฮึบ ไม่พลาดกับผีดิ <laughs> เออ อันนี้ได้ห้าเหรียญใช่ไหมล่ะ เออ นี่ ห้า ยู อาร์ นี่ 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 ห้า ไหนไปไหนละ ไหนละ ไหนวะ นี่ นี่ พันเพศ ได้เท่าไหร่ ได้ร้อยเหรียญ ห้าสิบเหรียญใช่ปะ เออ ได้ห้าสิบเหรียญ นี่ อ่ะ ดูผม อันนี้แหละ เฮ้ย ชีวิต เอ้า มี vision card ด้วย อ่ะ เอาเหรอ ได้แค่หนึ่ง ยู อาร์ เหรอ เศร้ากว่าเดิมอีก เออ เอาเข้าไป นี่ แล้วก็ นี่ แล้วผมจะทำอย่างนี้ ดูดิ ความดิ้นรนของผมนี้ นี่ <laughs> ใช่ปะ มันก็จะได้ สิบเหรียญ เออ แล้วมันก็จะได้ อ่ะ นี่ สี่ร้อย เห็นเปล่า ผมคำนวณไว้หมดแล้ว จะหาเกินนะ เออ นี่สิบเหรียญนี่ ไปครับ นี่แหละ หนทางสู่ชัยชนะของผม อย่าเรียกว่าชัยชนะเลยดีกว่า เศร้า หนทางสู่ความเศร้าของผม เพื่อ เครียดแค้นเหลือเกิน เสียใจได้ไหม หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผมจะเอาที่ไหนไปทำแอดิสันเลย์ผมก็ทำไม่ได้ไง เออ นั่นแหละประเด็น แล้วมันไม่ง่ายเลย ที่ไม่มีสองร้อยชาติตรงนี้ โอ้ my god ถึงตาย เอื้อ การันตีเด้อ สอง ไม่เอา เสียใจอ่ะ แล้วผมจะไปหา ผมจะไปหาเพศไปไหนไม่รู้ อ่า อ่า ตั้ง ตั้งนี่ไปก่อน ไม่เอาบ้านเรา เราเกลียดหน้านายบ้าน เลนหน้าที่แสนเจ็บปวดของเรา เฮ้ย อย่างน้อยก็น่ารักนะ เออ <laughs> เศร้าแป๊บ เออ อย่างน้อยก็น่ารักนะ <laughs> ท้อใจเหลือเกิน ช่วยด้วยผมตอเตะ ช่วยด้วยผมตอเตะ ผมตอเตะเหลือเกิน อืม เออ กดก็ไม่ไป เศร้าแป๊บ เศร้ามากเลย <laughs> ผมจะต้องทำอย่างไรกับเลนหน้าดี เอ้ย ผมอัพได้เท่าไหร่เนี่ยดูสิอ่ะอ่ะดูก่อน <laughs> โอ้แค่คิดก็เศร้าแล้วอะเออนี่เรื่องจริงเลย เศร้ามากเศร้าแป๊บ เศร้าที่สุด เศร้าจริงอะเนี่ย ไม่เป็นไรนะ คนที่มาเม้นบอกว่าการันตีเลนหน้าไปไม่ตบบ่านะเราการันตีเป็นเพื่อนนายแล้ว เออ อืม เอาล่ะประมาณนั้นแหละ เศร้าจังเลยครับ เอาจริงๆก็ บ่นมากไม่ได้นะ ส่วนใหญ่ไม่ถึงการันตีมานานแล้ว ก็ไม่ถึงกับต้องแลกมา จริงๆก็นานมากแล้วนะ เอาจริงๆก็นานมากแล้วนะ ไม่การันตีแต่แบบเฉียดๆอ่ะ เออ ก็อย่างน้อยก็คือแบบ ยังไปแลกเศษอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ อันนี้คือแบบ ไม่ได้ไง ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง <laughs> จบแล้วจบสิ้นกันชีวิต จบสิ้นกัน <laughs> เอาละครับทุกคนก็อะไรจะมาจะไปก็ ก็จบที่เท่านี้แหละ <laughs> ช่วยด้วย ซื้อก็ได้ สองพันเพจของผม ผมควรจะซื้อเพราะว่า เพราะว่าไม่งั้นผมจะ งานหยาบนะครับ อันนี้ สองพันเพจก็กดกดไป นี่ มันไม่ถามผมเลยด้วยนะ ว่าแน่ใจหรือยัง บอกเอาเลยใช่ปะล่ะ เออ นั่นแหละ ไม่งั้นไม่ไหวอะครับ ผมจะแย่ เพราะยังเหลืออีกเยอะเลย ยังมีบาสมีอะไรอีก เออ เอาละทุกคน เจอกันครับ เพชรหมด <laughs> เจสี่เพชรโหดอดล้างตูด <laughs> เศร้าแป๊บ เงี้ย ทำไมชีวิตมันเศร้าขนาดนี้ เอาล่ะ อย่างน้อยก็มีเลนน่าน่ารักมายืนตรงนี้นะ <laughs> ไปก็ได้เจอกันครับ สวัสดีครับ